ครับผมมือให้กับนักดนตรีครับไม่ได้ซ้อมกันเลยเนี่ยนี่คุณเบิ้ลนะครับมือกีตาร์โซโล่ อันนั้นคุณจอมครับจอมครับ คนชอบทำเสียงยายแก่ ไม่เอาหนึ่งหนึ่งสอง เดี๋ยวลองก็ยังเพลงนี้ อันนี้คุณอุครับอุไฟเย็นนะครับ อืม หัวหน้าวงครับคุณ ขุนทองไฟเย็น
สวัสดีครับ
ถ้าร้องไหนที่ลูกขุนทอง อันนั้นนกขุนทองรุ่นเก่านะร้องป๊อปเปี้ยงอ่ะ รุ่นใหม่เขาร้องทุตมัน ทุตมันทุตมัน นกขุนทองรุ่นใหม่ร้อง อันนี้คุณโยนกครับ มือกล้วยเอ่อมือกลองคุณกล้วยแม่กินนูน วันนี้จะร้องเพลงเซิ้งอีสานหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวก็ดูกันแล้วกันรอบดึกๆนะครับ วงไฟเย็นเขาเป็นวงของเขานะครับไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นอะไรกับผมนะครับไม่เกี่ยวกัน คนละคนละคดีไม่เกี่ยวกันกับผม
ผมอุตส่าห์ดี
เพลงเขาก็แต่งกันเองครับผมไม่ได้แต่ง
อุตส่าห์ดีใจอะ
ช่วงนี้ไฟเย็นเขาก็เดินสายไปนะครับส่วนผมผมก็เข้าถ้ำ เขียนหนังสือ ดินสอโดมธรรมศาสตร์เด่นสู้ศึก ได้จารึก มีเลือดอันเดือดดับ หกตุลาเพื่อนเรา ล่วงลับ มันแค้นคับ เดือดระอุ อกพุ่งไฟ เรามีเพียงมือเปล่ามาล้อมปราบ ระเบิดบาป กระสุนบ้า มาสาดใส่ เสียงเหมือนตรางานศพ ศพสิ้น ใจ สนามหญ้าคลุ้งกลิ่นไอ ข่าวลื อดคน มันตามจับ ตามฆ่า ล่าถึงบ้าน อ้างหลักฐานจับเข้าคุก ทุกแห่งหน เราอดทนถึงที่สุด ก็สุดทน จึงเปลี่ยนหน ทางสู้ขึ้นภูพาน
ภูพานคือชีวิตใหม่ เข้ามหาวิทยาลัยคนกล้าหาญ จะคนลมไล่เชษประเทศการ อันธพาลศักดินายาหวังครองสู้กับปืนตั้งมีปืนยืนกระทำพักชี้นำตะวันแดงอาแสงส่อง ต่อระยุทธนำประชาสู่ป่าทอง กันมาชี
ลั่นกลอง อย่างเกรียงไกร ในวันนี้ลานโพ ธรรมศาสตร์อาจเงียบหงอย ก็เพียงช่วงรอคอยสู่วันใหม่ วันกองทัพ ประชาชนประกาศชัย จะกลับไป กลีบเลือดทาน ลานลานโพ เอา โอ้ย ตกใจ ไม่ได้เล่นกับวงไฟเย็นนาน